สวัสดีค่ะ ครัวอ๋อยเองค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยนะคะ เวลาอ๋อยลงคลิปใหม่ๆตอนเที่ยงของทุกวันเราจะได้มาเจอกัน
วันนี้อ๋อยจะมาทำแซนด์วิชไก่เทริยากินะคะ ก็ภาพนี้อาจจะไม่ค่อยคมชัดสักเท่าไหร่ เพราะว่าอ๋อยถ่ายตอนสักประมาณตีสี่นะคะ ตอนนี้เพราะว่าเป็นเวลาปกติที่อ๋อยจะตื่นมาทำกับข้าวให้ลูก เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ก่อนอื่นคุณผู้ชมต้องหั่นหอมหัวใหญ่เนี่ยเป็นแว่นก่อนนะคะ แล้วก็แช่น้ำเย็นจัดไว้ เพราะว่ามันจะช่วยลดความเผ็ดของหอมหัวใหญ่ลงนะคะ คือสำหรับเด็กบางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบทานหอมหัวใหญ่คุณผู้ชมก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่เผอิญว่าลูกอ๋อยชอบทาน <laughs> ก็เลยใส่ได้นะคะ เป็นอย่างนี้เป็นแว่นอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็แช่น้ำเย็นจัดเลย อือหือ นี่ อ๋อยเริ่มจะ ฉุนที่ตาแสบตาแล้วเนี่ย ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แช่ไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ค่อยเอาออกมาซับน้ำแล้วก็วางลงบนแซนด์วิชอีกทีนะคะ ก่อนที่เราจะไปย่างไก่กันเนี่ยเรามาทำซอสเทริยากิกันก่อนนะคะ
อ๋อยก็จะใช้โชยุนะคะเศษหนึ่งส่วนสามถ้วยค่ะ
มิรินนะคะ ครึ่งถ้วย
น้ำเปล่าครึ่งถ้วยค่ะ
ขิงขูดค่ะ สองช้อนโต๊ะ
คนนิดนึงนะคะให้เข้ากัน
แป้งข้าวโพดนะคะ หนึ่งช้อนชา
น้ำตาลทรายแดงค่ะ สี่สิบ กรัม คนจนเข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปตั้งไฟค่ะ
ก็เราจะนำไปตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟอ่อนค่อนไปทางปานกลางนะคะ ตั้งจนน้ำมันนี้มีความข้นขึ้นนะคะ แล้วก็งวดลงไปนะคะ
ช่วงที่เรารอให้ซอสเทริยากิเดือดแล้วก็งวดลงเนี่ยนะคะ เราจะมาย่างไก่กันนะคะ คุณผู้ชมก็หมั่นคนซอสเป็นระยะระยะนะคะ ใช้ไฟอ่อนค่อนไปทางปานกลางนะคะ ในการย่างแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ไก่เนี่ยติดกระทะ เอ่อ เวลาย่างไก่เนี่ยเอาส่วนเนื้อเนี่ยลงก่อนนะคะ อ๋อยใช้สะโพกไก่นะคะ เลาะกระดูกออกประมาณสี่ชิ้นค่ะ ไก่เนี่ยอ๋อยจะให้สุกประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะนำไปคลุกกับซอสเทริยากิ แล้วก็ตั้งไฟต่ออีก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำให้มันสุกเกินเนี่ยเนื้อไก่มันจะแข็งนะคะ
ให้ไก่เนี่ยสุกประมาณนี้ก็พอนะคะ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไก่เนี่ยลงย่างในกระทะอีกที กระทะเนี่ยเมื่อกี้มันมีน้ำมันนะคะอ๋อยเทออกทิ้งไปแล้วนะคะ เราก็จะใช้กระทะใบเดิม วางไก่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะใส่ซอสเทริยากิเราลงไป หลังจากที่คุณผู้ชมได้น้ำเทริยากิประมาณอย่างนี้แล้วนะคะ มันมีความเข้มข้นประมาณนี้ คุณผู้ชมมาไปกรองก่อนรอบหนึ่งนะคะ เพื่อให้กรองเอาเศษของขิงขูดเนี่ยออกไป แล้วเราค่อยมาใส่ลงในไก่อีกทีนะคะ
ใช้ไฟปานกลางนะคะ
เราจะไม่เคี่ยวไก่กับซอสเทริยากินานนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะเค็ม
พลิกกลับด้านแล้วเราก็เติมน้ำซอสลงไปอีกหน่อยหนึ่งนะคะ
คุณผู้ชมพลิกบ่อยๆหน่อยนะคะ นี่นะคะคุณผู้ชมก็ได้ไก่เทริยากิแล้วนะคะเอ่อคุณผู้ชมสามารถเอาอย่างเงี้ยไปทานกับข้าวเป็นข้าวเช้าได้นะคะ แล้วตอนกลางวันเดี๋ยวไปทำแซนด์วิชห่อให้ลูกไปโรงเรียนกันนะคะ
จากนี้ก็จะมาเป็นขั้นตอนที่เราจะทำแซนด์วิชห่อให้ลูกไปเป็น lunch box ที่โรงเรียนนะคะ วางขนมปังแซนด์วิชลงไปเลยนะคะ หนึ่งแผ่นก่อน วางผักกาดแก้วที่ซับน้ำออกแล้วเนี่ยลงไปนะคะ ตามด้วยไก่เทริยากิที่เราทำไว้นะคะ คุณผู้ชมจะหั่นแบบอ๋อยก็ได้ หรือว่าจะใส่ไปทั้งชิ้นเลยก็ได้นะคะ
อันนี้จะเป็นเกาด้าชีสนะคะ สไลด์ หอมหัวใหญ่ที่เราหั่นไว้เมื่อกี้นะคะ แล้วก็ต้นหอมซอยนะคะ จะใส่ซอสเทริยากิไปนิดนึงนะคะ
สุดท้ายปิดหน้าด้วยขนมปังแซนด์วิชอีกแผ่นหนึ่งนะคะ
แล้วก็ห่อหรือว่าใส่กล่องให้ลูกไปทานที่โรงเรียนได้เลยนะคะ
ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยนะคะ ครัวอ๋อยเองค่ะ